กราบสวัสดีครับอยู่กับผมเอง AXL นะครับ วันนี้ผมจะมาทำตัวเราเราจะมาสอนทำตัวละครทุกตัว ep สองนะครับ ถามว่าทำไมเหรอ วันนี้เราจะมาสอนทำโครงกระดูกอะนะ มีทั้งกระดูกไหม้ทั้งกระดูกที่มันแตกในน้ำอะนะ นี่ นั่นแหละ เอาหายไปไหนศพ กำลังตกมาใช่ไหม นั่นไง อย่างที่คิดเลย เราต้อง เอาไปมันไปละลายน้ำนะ แค่นี้เราก็จะได้ตัวละครเรดโบนมาแล้วนะ เออผมได้เรดโบนมาแล้วนะ จะมีกึ่งเรดกึ่ง มันจะมีแดงๆนิดหนึ่งนะ แต่มันก็ยังเหลือเนื้ออยู่เป็นตัวเป็น แค่นี้นะ อ่าเรดโบนผ่านไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อไปแบบไฟไหม้นะ ให้เราแช่แข็งเขาแบบนี้นะ จากนั้นก็แช่จนกว่าจะเห็นกระดูก อืม แล้วอย่าลืมเตรียมยาสีแดงไว้ด้วย โอ้ยาดีดี หรือถ้ามันไม่เกรียมจนเกินไปเราก็ใช้สี เราก็ใช้ยาสีเขียวนะ รอ ตัวละครตัวนี้ผมเคยทำไปแล้วนะ แต่ผมไม่ได้ทำให้ นี่เรโบนได้มาแล้วนะ เดี๋ยวรอให้มันไหม้เสร็จก่อนนะ ใจเย็นใจเย็น โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการได้เรดโบนมาแล้วนะ แต่จะเหมือนจะไหม้นิดหนึ่งนะ นี่นี่เห็นไหม นี่เรดโบนนะ จะมีสีแดงนะ แต่มันจะดำ มันดำไอ้ตรงที่ว่ามัน ผมเสียวมันตาย เดี๋ยวผมเอาไปจุ่มน้ำแป๊บ มันร้อน เห็นไหม มันร้อน ตอนนี้เราก็ทำการได้เรดโบนมาแล้วนะ แต่ถึงจะมีสีดำๆไหมๆนิดนึง มา ตัวต่อมา เซม แล้วอันไอ ตัวนี้เหมือนจะ ไม่ได้ ตัวนี้จะออกแนวทางเป็นกระดูกสีเหลืองแล้วนะ ตอนลงน้ำมันจะเหมือนจะไม่ออกแนวแบบคล้ายๆตอนเผานะ อ่าต้องข้ามอีกแล้ววันนี้ ขี้เกียจข้ามเลย มา ด้วยความที่ผมขี้เกียจอะนะ แล้วก็ถ้าใครเล่นแมปทะเลนะ ก็จะสบายอยู่ตรงนี้แหละ มารอให้มันไหม้เกรียมเสร็จก่อน ไม่เกรียมจนเห็นกระดูก ตอนตัวละครตัวนี้ผมก็ได้ทำไปแล้วนะ นี่จะเป็นกระดูกแนวทางสีเหลืองนะ จะออกเป็นแนวทางของสีเหลือง เน้นสีเหลืองเท่านั้นนะ ไม่ใช่เขาเน้นสีส้มนะ นี่เห็นไหม อันหนึ่ง ฮึบ อ่ะฮึบ ผมว่าผมพอดีกว่านะ ไม่งั้นมันจะดำแทน โอเค ตอนนี้เราก็ได้กระดูก สีส้มออกเหลืองๆนิดหน่อยนะ ผมทำ ผมทำไม่เกินไป ก็คงไม่เป็นไร ถ้าใครทำแบบ เวลาน้อยกว่านี้มันก็ จะไม่เป็นไร อันนี้น่าจะทำยากหน่อย สงสัยคงไม่ยากใช่ไหม ป๊อปคอร์นเอาไว้ให้คนกิน ถ้าใครมีเพื่อนเป็นมนุษย์ป๊อปคอร์นนะครับ แนะนำให้เอาเขาไปเผาทิ้งเลยนะครับ คุณจะได้ คุณจะได้มีป๊อปคอร์นกินตลอดชีวิตนะครับ เพื่อน เพื่อนคุณเป็นมนุษย์ป๊อปคอร์นก็ดีนะ อู้กระดูกขาวๆนะครับพี่น้อง กระดูกขาวๆเทาๆนะครับ เห็นไหม อะไร หนูทำ YouTube อยู่ มีอะไร โอเค อืม เดี๋ยวหนู เดี๋ยวถ้าหนูทำเสร็จเดี๋ยวหนูออกไป มา โอเค ทำไม่ โอ้โห ไม่เลย แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังเห็นสีแรก น่าจะได้นะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการได้โครงกระดูกที่คล้ายๆหน้าสตีฟมาแล้วนะ มีใครอยากได้ตัวพ่นไฟบ้างไหม ตัวพ่นไฟนั้น เราสามารถทำให้พ่นไฟได้ เราสามารถทำให้ตัวละครของเรานั้นพ่นไฟได้โดยการเอามาติดแบบนี้ ไม่ เขาบอกเลยผมพูดแนะนำ มา มนุษย์พ่นไฟได้ โคตรนะ อ่า เอา เอาโดนตัวเองเฉย โอเค โอเคเราเล่าเรดโบนมาแล้วนะ นี่คือสภาพของเรดโบนแล้วนะ อันนี้แบบจมน้ำเนาะ นี่ นี่คือสภาพของเรดโบนนะ เรดโบนก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าโดน ถ้า ถ้าเราลองใช้น้ำอะนะ โอเค ตัวอื่นน่าจะเป็นสีตามของมันนะ เหมือนที่ผมบอกนะ โอ้ยนอซู มันเอาออกจากปากไม่ได้ นอซู เอาออกจากปากไม่ได้ เป็นไงดวงตาพ่นไฟได้ ดวงตาเซ็ง ดวงตาของอาคีไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยนะ เพราะฉะนั้น เจ้าต้องมีพลังอันไก่ไก่กล้า เท่านั้น เพราะฉะนั้นฉันจะมอบพลังนี้กับเจ้า จะงูอา ไม่เกิดนี่ฉันทำอะไรไปเยอะ เพราะอือจับปรุปริปริจับฟูอินตฟู มาวันนี้เราจะทำตีชิ้นไปอยู่นะ ตีนะตี พี่ตีของพวกเรานะครับพี่น้อง วันนี้เราได้เจอกับพี่ตีของเราแล้วนะครับพี่น้อง มนุษย์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก แต่ไม่ได้หมายความว่าจะฉลาดได้ที่สุดในโลกนะ On the Titan now on the Titan Oh my god my god my god Oh my god my god My god I wish you away.
อยากได้ปืนที่ดีแต่ไม่มีเพชรมากพอทำไงดี เราจะสอนให้คุณได้
ตอนนี้คุณได้ทำการได้เจ้าสิ่งนี้มาแล้ว แต่มันเป็นสิ่งที่แย่มากสำหรับคุณนะ เพราะพวกมันเป็นสิ่งที่บ้ามาก จนคนเกลียดมัน จากนั้น มีชายคนหนึ่งเขาได้หย่อนระเบิดปรมาณู ลงไป จึงทำให้เจ้าหมอนี่นั้น เริ่มทำการ หนีมัน ระเบิดปรมาณูนั้นมันรุนแรงมาก จึงทำให้มัน เกือบตาย งั้นผมขอจบคลิปก่อนนะ ผมสอนเพียงเท่านี้แหละ สอนเรื่องกระ